ขั้นตอนที่1นะครับ ผมก็เอา เนื้อเนี่ย แกะมาล้างก่อน โดยเปิดน้ำให้มันไหลผ่านไปก่อน แต่ว่าหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ หั่นเป็นชิ้นพอดีพอดี เปิดน้ำใส่ไปในเนื้อเลย เตรียมต้ม ตั้งหม้อครับ ไป เดี๋ยวสักรอให้น้ำเดือดประมาณสัก20 นาที ใส่เกลือดับคาว ดึงความหวานของเนื้อออกมา ไม่ต้องกลัวเค็ม เพราะเราไม่ได้กินน้ำ เดี๋ยวเราจะทิ้ง เดือดแล้วนะครับ เราก็จะช้อน นี่คือเลือดของมัน ช้อนฟองออก นี่คือฟองคาวทั้งหมด รากผักชี พริกไทยขาว พริกไทยดำ ใส่หมด ตัวนี้มันจะดับกลิ่นคาวได้ มีความ เผ็ดร้อน เอากระดาษออกก่อน เกลือ แล้วก็ตำ เครื่องตุ๋นนี่เราก็ซื้อมาจากแมคโครนะครับ ชุดต้มตุ๋น แล้วก็อีกอันนึงผมเพิ่มเป็นชุดบักกุเต๋2อัน เพราะว่าเราทำค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็จะเอา กระเทียมพริกไทย รากผักชี เอ้ยไม่ใช่กระเทียมพริกไทย แล้วก็รากผักชีทั้งหมดเนี่ย มาใส่รวมกันในถุงผ้า มัดรวมกันเพื่อที่ว่าเวลาต้ม เวลาตุ๋น น้ำจะได้ไม่ดำไม่ข้นคักจนเกินไป ถุงให้แน่น หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสกันนะครับ พอดีน้ำมันหอยหมดนะครับ เราก็เลยใช้ ซอสฝาเขียวประมาณ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว อีก3ช้อน แล้วก็ซีอิ๊วดำอีกประมาณ2แล้วก็คนให้เข้ากัน ในส่วนน้ำซอสตัวเนี้ยเราจะใส่ช่วง ที่เราตุ๋นไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ กับเครื่องยาจีน แล้วเราก็ สักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ค่อยใส่ที่หลังก็ได้ครับ เราจะเปลี่ยนมา ตุ๋นในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ข้อดีก็คือเวลาเราตุ๋นในหม้อเนี่ย น้ำมันจะไม่ยุบ เมื่อน้ำไม่ยุบ เราก็จะไม่ต้องคอยปรุง เพราะบางคนเวลาปรุงไปแล้ว น้ำแห้ง พอน้ำแห้งเราเติมน้ำ น้ำก็ไม่เดือด แล้วเราก็จะต้องคอยเติมอยู่ตลอดเวลาน้ำแห้ง มันก็เลยทำให้เวลาตุ๋นออกมาแล้วความร้อนไม่ทั่วถึงเนื้อ ฉะนั้นไอการตุ๋นระยะยาวๆแบบเนี้ย ถ้าเราตุ๋นหม้อแบบนี้จะช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะ ทำให้เนื้อนุ่มได้ แล้วปริมาณน้ำก็จะไม่ลด เวลาเราปรุงอะไรไปแล้วเนี่ยน้ำก็จะซึมเข้าเนื้อหมดไม่ระเหยออกไปไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนื้อแกะที่ได้ที่เราต้มไปแล้วนะ เราใส่ลงไป แล้วเราก็ใส่ ถุงยาจีนนะครับ แล้วเราก็เติมน้ำให้มันท่วมเนื้อ หลังจากนั้นก็ปิดฝารอเวลา พอเราเติมน้ำปั๊บปิดฝา ครับเสียบปลั๊ก ทีนี้ ใน ตรงเนี้ยมันจะมีเมนูของมัน เราตุ๋นเริ่มจาก 2 ชั่วโมงก่อนรอบแรก กดไปเลยนะครับ 2 ชั่วโมง แล้วเรามาดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าระยะเวลาการตุ๋นจะใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมง คือตุ๋น 2 ชั่วโมงก่อน หลังจากนั้นก็ตุ๋นต่ออีก 2 ชั่วโมง เพราะว่าเมนูมันได้แค่ครั้งละ 2 ชั่วโมง พอได้ 4 ชั่วโมงปุ๊บ เราก็ปล่อยให้มันร้อนระอุอยู่ในหม้อนะครับ สรุปแล้วโดยประมาณ 5 ชั่วโมง นะ ก็จะได้เนื้อที่เปื่อย แล้วก็อร่อยนะครับ ผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง ปึ้ง หน้าตาเป็นไง เห็นไหม ฟองคาวหายไปแล้วนะครับ ไม่มีอะฟองคาวไม่มีละ เพราะว่าเราต้มไปแล้วรอบแรก น้ำจะคล้ายๆน้ำก๋วยเตี๋ยว ทีนี้ก็จะใส่ ซอสที่เตรียมไว้ก็คือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็รวมถึง ซอส ซีอิ๊วดำนะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ นี่รวมกันไปปั๊บ นี่คือผ่านชั่วโมงหนึ่งแล้ว สีจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ที่เหลือเราก็ตุ๋นต่อไป อีก 3 ชั่วโมง มาเจอกันทีเดียวตอน 3 ชั่วโมงเลยนะครับ น้ำไม่ยุบลงไปเลยนะ ถ้าเป็นเตาแก๊สเนี่ย น้ำจะยุบลงไป ผ่านไปแล้วนะครับ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เราก็จะก่อนที่จะตุ๋นต่ออีก 2 ชั่วโมง เราก็จะใส่ น้ำตาลนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายแดง ปกติเราจะใช้น้ำตาลกรวด แต่ว่าน้ำตาลกรวดเราไม่มีเราก็ประยุกต์ได้นะครับ เบื้องต้นก็ใส่ไปปริมาณนิดไม่ต้องมากก่อนนะครับ อันนี้ผมก็กะกะเอานะถ้ามัน ไม่หวานเดี๋ยวเราก็ค่อยเติมนะครับ มันต้องมีหวานๆตัดนิดนึงนะครับ แล้วก็ตุ๋นต่ออีก 2 ชั่วโมงนะครับ เป็น 4 ชั่วโมง ดูเนื้อครับ นี้ก็เข้าสู่กระบวนการเปื่อยนะครับ น่ากินมากนะครับ ชิ้น รออีก2ชั่วโมงครับ ตอนนี้ยังตึงๆอยู่ ถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบชอบแทะๆแบบเนื้อแน่นๆก็กินได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ครบ4ชั่วโมงแล้วนะครับ เรามาดูกัน โอ้โห หน้าตา จะมาดูความเปื่อย ว่า เปื่อยระดับไหนนะครับ นี่ฮะ ขา ความยุ่ย นี่ยุ่ยไหม นี่ฮะ หลุดมาครับ เนื้อเป็นสีชมพู รสชาติไม่ต้องพูดถึง ที่เหลือเดี๋ยวเราก็ กระเทียมเจียว แล้วเราก็ใส่ลงไปในหม้อเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ จะใส่ไข่ไปด้วยก็ได้ ให้เป็นเหมือนไข่พะโล้ หรือว่าเราจะกิน เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวก็ได้ หรือว่าจะ ใส่ แป้งผสม แป้งข้าวโพด ตีลงไปในน้ำนะครับ แยกทำเป็นถ้วย ก็กินเหมือนข้าวหน้าเนื้อได้อีกนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ง่ายๆ